โอ้ยงูเห่าครับเพื่อนๆโอ้ โอ้จงอางครับท่านผู้ชม วันนี้เจอครับปลาใหญ่ ปลาใหญ่เจอครับ เจอหางมันครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปตัดต่อก่อนครับ ไปเช็คดูว่าเป็นปลาอะไร ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ มาพบกับผม Koon Hunter ครับ วันนี้ก็มีโอกาสมาดำน้ำยิงปลาเหมือนเดิมครับ <laughs> หมายวันนี้เราจะไปหมายห้วยกระทิงกันครับ หลังจากคลิปที่แล้ว มีคนแนะนำว่ามีเพื่อนๆแนะนำว่ารีวิว อุปกรณ์ดำน้ำยิงปลา ละเอียดละเอียดหน่อยครับ วันนี้ผมก็จะมา รีวิวละเอียดครับก่อนลงน้ำ ใช้เวลาไม่นานครับ หลักๆก็จะมีครับชุดครับ ชุดจะเป็น2ท่อนครับของผม แล้วก็ นะครับ ฉมวกยิงปลาจะเป็นแบบ ลมครับ แล้วก็จะมีเนี่ยครับตัว ถ่ายทำของเราก็จะเป็น แล้วก็อุปกรณ์การถ่ายทำก็จะเป็นครับ GoPro ครับ กล้อง GoPro หน้ากากจะเป็นของ หน้ากากเต็มใบครับ ยี่ห้อ แปซิฟิก แล้วก็ แกลลอนครับช่วยพยุง เข็มขัดตะกั่ว นะครับขาดไม่ได้ครับ safety ครับมีดอย่าลืมครับ ที่ลอยปลาครับ ถุงมือ มี เพื่อนๆถามบ่อยครับว่าที่อยู่ข้างหลังคืออะไร ตัวนี้จะเป็น เอาไว้เก็บ แบตกล้องครับแบตกล้องแล้วก็ จะมี ล้าง หน้ากาก นี่ตอนขึ้นครับ ผมจะคันมากก็เลย ใช้แชมพู สำหรับ ตัวนี้คือ แกลลอนช่วยพยุงครับ น้ำลึก แล้วก็สายครับสาย จะใช้ไม่ยาวครับผม มุดแค่5 เมตรพอละ นะครับ สาย5 เมตร จะเป็นสายตันครับ ทำไมต้องใช้ตันเพราะว่า จะช่วย ให้สายลอยแล้วก็ไม่ติดขาตัวเองครับ แล้วก็จะมี อีกอย่างคือเป็นตีนกบครับ ตีนกบอยู่ในเรือ น่าจะมีแค่นี้ครับ แล้วก็ ถ้าพร้อมแล้วก็ สูดลมให้เต็มปอดครับ ลุยกันเลยครับ Koon Hunter ครับ โอ้ โหโดนตรงไหนไม่รู้ครับ แย่จัง โอ้ มาแล้วครับแต้มแรก ตัวต่อไปครับ ว้าว โอ้ แต้มสองครับแต้มสอง ตัวต่อไปครับ แต้มสามครับ ต่อไปครับ อ๋อโดนหางครับตัวนี้ แต้มเท่าไหร่แต้มสี่แต้มสี่ ตัวนี้สวยเลย อ๋อ สุดยอดครับสุดยอด ตัวต่อไปครับ ปลาหลุมครับตัวนี้ เข้าฝั่งก่อนครับ นะครับเพื่อนๆ ปลาหลุม อยู่ห่างจากฝั่งประมาณ3 เมตร 4 เมตรครับ ห่างจากฝั่งประมาณ 3-4 เมตรแล้วก็ น้ำก็ลึกประมาณ เกือบ2 เมตรครึ่งครับ2 เมตรครึ่ง3 เมตร นะครับปลานิล โอเคครับตัวต่อไปครับแต้มที่ 5ครับ สุดยอด ตัวที่ 6 ครับ โอเคครับ ครับเพื่อนๆก็พักกันก่อนครับ นะครับ
ต้มเครื่องในปลาครับท่านผู้ชม
เชฟของเรา
ต้มเครื่องในปลาครับ ใหม่ๆเลย
ปลาอะไรครับเนี่ย
ปลานิลครับเนี่ย
เครื่องในปลานิล
เครื่องในปลานิล
สุดยอดเลยอ่ะเขา
ลำไส้ของปลานิลครับ
กล้วยนี่มีประโยชน์ยังไงนะกล้วยอ่ะ เห็นคลิปนั้นกินอยู่นะ ท่านผู้ชม
กดละย้อน พาท่านผู้ชมไปดูปลาสิ
ขึ้นมาฝั่งห้วยกระทิงแล้วน้ำไม่ใสครับ เดี๋ยว จะลงไปโป่งเบี้ยเหมือนเดิมครับ มาดูผลงานครึ่งแรกของ ทีมงานครับมากัน2คนครับวันนี้นี่ครับ ปลานิลไซส์สวยๆแล้วก็ ผมได้ชะโดมาตัวหนึ่งน่าจะไซส์ประมาณสัก2โลครับ ชะโด โอเค ครับ เดี๋ยวพักแล้วลุยกันต่อครับ กินข้าว ครับเพื่อนๆ เจอสัตว์ประหลาดครับ โอ้โห <laughs> โอ้ยงูเห่าครับเพื่อนๆ โอ้ โหจงอางครับท่านผู้ชม โอ้น่ากลัวมากเลย โอ้ สุดยอดครับ เนี่ยครับมุดน้ำระวังกันด้วยนะครับเพื่อนๆโอ้ นะครับไปเรือ
จงอาง
โอ้จงอางจงอาง ว่างูเห่าครับโอ้ โอเคครับ ลุยต่อไปครับ โอ้ไม่โดนครับ ครับเพื่อนๆก็ขึ้นมากันแล้วครับ นะครับ ผลงานรวม ปลานิลไซส์สวยๆครับมีชะโดมา หนึ่งแต้มกระสูบจุดมาหนึ่งแต้มครับ วันนี้เจอครับปลาใหญ่ ปลาใหญ่เจอครับ เจอหางมันครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปตัดต่อก่อนครับ ไปเช็คดูว่าเป็นปลาอะไร หางเจอแต่หางครับเกล็ด ไม่เห็นเกล็ดเลยครับ เดี๋ยวต้องเช็คดูก่อนครับว่าเป็นปลาอะไร โอเคครับยังไงก็ ติดตามกันต่อไปครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เหนื่อยครับเหนื่อยวันนี้ เสียดายปลาใหญ่ ขึ้นอีกแล้ว Koon Hunter ครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ